สองสาวนี่กับสองมือเลย ตาโตเขาแท้นี่บอป้าหาเฮ็ดมาแน่นี่ตามุนกึ่งอยู่บอฮะ จะ
กายเลยได้เลยบ่เป็นในสว่างน้อยๆพี่กะ
เราไม่ได้ไปบ่ยายนี่ก็ไม่ได้ไปบ่
เอาเป็นเลย
เฮ็ดไว้ซื้อข้าวเหลากันในห้องแม่เนาะจวดไปจุ๊บจุ๊บกว่า
เออ ปากนิดจมูกหน่อยแล้วนะ
ย่าได้กินข้าวบ่ แม่แล้วกินข้าวกับตำหุ่งท้องจนเบ่งอันนี้
แต่เราเป็นกระเพาะได้เบิ่งหันกินแต่มังหุงกินเพชรซ้ำ
กินข้าวอ่ะเนาะขอกินข้าวอ่ะ
บ่
บัดหิวข้าวบัดคอเด้
มาอีกเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อปัดปวงปัดปากเนาะเมื่อวานนี่ก็เป็นมื้อบุญบั้งไฟหลังจากที่ แล้วแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อปัดปวงปัดปางล้างพยาธิพะเยาไปเนาะ อายุดีมีแห้งบัดสุขุสุคนคนชาวบ้านโคกนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็เพิ่นสิแห่ตาจำเพิ่นสิพาแห่ ล้างบ้านล้างเมืองว่าซั่นซะเนาะ ก็คือว่าล้างภาคล้างพิมพ์บ่ให้คนเป็นเจ็บเป็นไข้บางคนก็ถือของถือสวิงเฮ็ดหาสอน กุ้งสอนปลาที่ว่าเพิ่นถือของแม่นเพิ่นสอนกุ้งสอนปลาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นสอนแบบผู้ใดมี สิ้นเหลือเนาะหลังจากที่ว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ขางัวอะไร โตเติบเนาะกะบางคนก็เหลือกินแต่เมื่อวานก็เฮ็ดแห้งไว้เฮ็ดชมไว้บางคนเพิ่นก็มีเพิ่นก็ทิ่มใช้สวิง ทิ่มใช้สวิงไว้แล้วก็เพิ่นก็ว่ามานปลาเนาะ เพิ่นแห่ล้างบ้านล้างเมืองมื้อนี้ แห่สามมื้อซ้อนเนาะมื้อมื้อซืนนั่นก็แห่ วานนี่ก็แห่มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายป้าคนหลายดีพี่น้องเอ้ย แห่ห้อมบ้านเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปจอดเฮือนไผ ถ้าว่าปีแต่เก่าถ้าพอสว่างยังนี่เพิ่นสิมาแวะเฮือนสว่างเนาะ แต่ปีนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแวะอยู่เฮือนไผ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปเส้นทางนั้นหรือว่าเส้นทางนี้เนาะ มักม่วนขนาดใด พี่น้องชาวบ้านโคกเฮานี่ก็ได้ฟ้อนสามมื้อซ้อนก็บ่ได้มีไผเมื่อย พี่น้องบ้านโคกป่าวายก็มา มาแห่น้ำเนาะ มาแห่ล่างบ้านล่างเมืองซอยปัดพวงปัดปาง โอ้เพิ่นสิแห่ไปเส้นทางนั้น ท่านี้ก็เสียงพิน กับบรรยากาศก็เป็นใจให้ อยู่เนาะมื้อนี้ พอน้องเห็นหน้ากะสามมือช็อตไปอยู่ในเช้าเพิ่นก็ได้ ไม่ใหญ่นะคือสิเบื่อเมื่อยหลายเติบเบิ่งกันฟ้อนนั่นนี่บ่หาวบ่หันปานใด ทางนี้ก็เสียงพิน ไม่หยังว่าได้ตีกันหยังเลย หัวใจรับเมื่อยนะพุ่น รถแห่ก็เป็นรถอันพ่อเฒ่า บ่าวเตียงทองเนาะรถคันนี้ก็คือบ่าวเตียงทองซื้อให้พ่อเฒ่าเพิ่น ก็พอได้แห่ตามบ้านตามเมือง เบิ่งเพิ่นฟ้อนเพิ่นเต้นคือสิบ่มีพยาธิพะเยาน้ำตุนน้ำโตเพิ่นเนาะ เห็นแล้วก็ม่วนชื่นนะน้ำเพิ่นอยู่ดอกคนไปแล้วล้างบ้านล้างเมืองถือพดถือไม้กวาดไป ล้างภาคล้างพิมพ์ สองสาวนี่ก็สองมื้อนะ อ่าโยกไปน้ำเลยแม่ เอ้ยเอาคักๆเลยขอฟ้าขอฝนน้ำเด้อ พุ่นเพิ่นปัดกวดไปแล้ว ปัดไปเด้โรคภัยไข้เจ็บเออพยาธิพะเยาปัดไป ล้างบ้านล้างเมืองแต่มื้อนี้ก็อะไร เออ
โอ้ปันกันได้กับพ่อของใหญ่นั่น
อ้าว
ปันป้าได้ผู้เดียวไม่ได้
ของใหญ่กับน้ำบ้าเจ้าแล้วของใหญ่ยังอีก ปัดให้แล้วแน่นี่นะทหารนี่
ของใหญ่
แต่ทางแม่ชาวางก็เฮ็ดข้าวดำข้าวแดงไว้อยู่เนาะปีแต่ก่อนเพิ่นสิไปทางเส้นนั่นนะก็ถ้าว่าเพิ่นไป ไปเข้าไปเฮือนไผเนาะก็ตาจับมันเข้าเฮือนไผก็เฮาบ่มีบ่ได้ถือมาหยังก็ได้ มาตัวเป้า <laughs> เพิ่นมาสอนนำ ก็เพิ่นเข้าเฮือนไผก็สิได้เอาผ้าขาวผ้าน้ำฮับเพิ่นเนาะเฮ็ดข้าวดำข้าวแดง ปัดผักปัดพิมพ์ไปให้อยู่ดีมีแห้งระบาดนี่หลังจากที่ว่าเฮ็ดบุญใหญ่หรือว่าบุญบั้งไฟเนาะ ก็สามปีสิได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะเฮ็ดตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสอง ก็ปีนี้ก็ปีสองพันยี่สิบห้าเนาะ ปีหน้า ม่วนขนาดนี้ปีหน้าเพิ่นเอาอีกยังใครอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คือบ่ฟ้อนนะเพิ่นหาม ฟ้อนนุชวินอาชวินฟ้อนว่ะ ตุ้ง เออเราจะควบเราเวซื้อน้ำเย็นก่อน มานอยู่บ่บ่ได้สอดบ่
เออมานับอันชงอันแรกก็บอก
คือบ่สวีก็ของมา เพิ่นก็สิไปทางเส้นทางเฮือนนั่น แม่เฒ่าบ่าวเตียงพุ่นแหละเนาะ ก็สิห่อบ้านแล้วก็เกี่ยวลงวัดคำ ก็จบพิธีบาดนี้ ช่วงวางเที่ยงหันบรรยากาศก็แดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดตายวานแดดตายเป็น พอประมาณบ่าย ในก็ครึ้มมาเนาะบรรยากาศก็เป็นใจให้คักขนาด เห็นเพิ่นฟ้อนเพิ่นเต้นก็โอ้ยเนาะแต่อ่อนซ้อน กินฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง บ้านเมืองเพิ่นห่าวหันเบิดยังแต่ลูกแต่หลานตัวเองนี่แล้วนั่งอยู่นี่ขโมยขมเมาอยู่ ป้าหลานข่อย โอ้ยลูกชายหลานสาวกึม ขนาดได้หมักบวนในเพิ่นก็ได้ เว่ายังบ่ขาดคำว่าลูกหลานตัวยังบ่ยังบ่ไปนำหมู่โดดพอดีหลานชาย หน้าขาวจนพูนจนพูนมา สาวจอยแล้วกินยังอันนี้
ฮง ลูกเราก็ตามมาหุ้งมุ่งหลาย
อ้าตัว กินได้บ่ฮะฮะ บ่บ่เผ็ดบ่ เอาย่านได้บาดนี้
ตาอ้าวมือ
กินได้บ่จอยนะ
ได้ลูกหลายหลายกูนี่แล้ว เดี๋ยวได้จ้ะ
สาวจอยนี่ก็เพิ่นดุมันเด้เพิ่นไปหาแย่ไข่มดแดงแต่ละมื้อบ่ได้ไปบ่มื้อนี้ ฮะ
ได้ลูกเราขนาด
อ้าว
อาหารบ่ติ
ถ่ายก็ได้แต่ถ่ายแน่ข่อย
แต่ว่ามีผู้อุปถัมภ์ดิ
ว่าแต่ลูกว่าแต่ว่าแต่ลูกจอยแม่แล้วก็ยังจอยอีกกันหุ่นดี
พอแล้วบัดนี้ เอาไปกินเบิดเด้อ
แม่ไปแม่นเด้อ
กินเบิด
กินให้มันเบิดก่อนกว่า
จะได้นะ
เอาลงแม่ไปแม่นเด้อบัดนี้นั่งกัน
อิ่มเลย
ยายแม่แล้วว่าสิตำหุ่งไปย่อดอก นั่นเนาะ
เพิ่นบ่จอดเนาะ
จังหวะบ่บ่บ่นั่นเด้
เพิ่นสิไปจอดอยู่ไสแต่เก่านี่ตุดอยู่
ยันเฮือนนั่นเฮือนเฮือนเฒ่าเฮือนนั่นตะจันไอ้เก่า
เออ
มันจัดกันนะ
เป็นจังได๋สาวจอยแซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ไปตำนะ
อืมอายเลย
เพิ่นเอาตำบักหุ่งป้อนลูก
สาวจอยเป็นโสดมาจักปีได้สาวจอย ฮะ
อ๋อ
สาวจอยแล้วหูเราบ่ค่อยได้ดีปานใดบ่สาหร่าย
เองเลย
จังหวะ แซ่บอยู่บ่สาวจอย
แซ่บบ่นี่นี่แซ่บบ่นี่หูจนอื้อจนเออ
ตายแล้วแบบนี้เนาะ
จะตำบักหุ่งให้เรากินแซ่บมันนี้เนาะ เพิ่นก็เตรียมล้อย่อเข่าอยู่เพิ่นว่าไป
เตรียมว่าสิย่อข้าวเพิ่น
หลายคนเนาะย่อบ่ไหว แต่เก่ากับเพิ่นแวะเฮือนเฮาบัดนี้แหละพ่อบ่อยู่ได้เพิ่นก็ไปแล้ววะ
ท่านแม่เรียกก็ได้กินเนาะมันหลายจุด
แม่เรียกกันกินได้กับไก่แท้ พูดกันแต่ฉันพอหน่อยพูด
แม่นเอาเหี่ยวบ่จอยนี่
น้ำเฮียกินนี่
เออว่าเหี่ยวแตกเหี่ยวแตก
แม่ใช่จะว่าเราบ่ได้ยิน
น้ำจ่า เนี่ยเสือมันก็เปียก
อืมกินแม่เจ้าให้กินแต่ตำบักหุ่งน้อยๆกะ
น้อยกินตำมะฮุ่งกินเพชร
ตาโตเขาแท้นี่บ่ป้าหาเฮ็ดมาแน่นี่ตามันกึ่งอยู่บ่ฮะ จะ
ไก่เลยได้เลย
บ่เป็นในสว่างน้อยๆสิ
เป็นเลย เอ
ไม่ซื้อเขาเราเคยเขา
อ ขวางนิดจมูกหน่อยแล้วนะ
กินเข่าบ่
แม่เราเอามาหุงให้กินรสข้าวเด้น่ะว่ะ
อืม
แฟน
ไป
อ่าสอนขนมบ่นะ
แม่น เปลืองเซล
ลำใบเราบ่ได้ไปแห่รถขับมาสอน
ๆสอนจนเติด
เออสอนขนมยังเหลือปลาซิวบาทนี้ยังเหลือปลาซิวปลาเค็งสองสามโต
ไปกันอ้าไปกันไปกันไปกัน มันมีตัวนั่นกับใบพริกกับใบมันตายว่ะหั่นตะข้า
สวิงบ่
สวิงลายสวิงเนาะมันต้องมีสวิงตัวมันมัน
พุ่นผู้ได้บัดใช้กระโปรงน้ำหลังผลึงผลึงมาไอ้ท่านโมอยู่บ่พุ่น
ลายทีนึกขนาดแต่งไม่เนาะ
ตัวกระบอนั่นเนาะ
ก็แหละเขาเป็น
อ่ากินแท้
เอาคือตัวทงทองทองมาติ
ลืมแล้วแหละชงเลยไปกันเลยพุ่นเขา
ตรงที่ตรงที่จะมืดแล้วเจอตรงน้อยนะจะมืดแล้ว
แม่เผ็ดแล้วบาทนี่
เออแล้วที่ลูกถึงเด็กเลย
เด็กตามตัวแล้ว
บัดพวกบัดปางไปไอ้เตี้ย อ้าววิทย์ค่ะพญาโดคาไข่เจ็บ
ด้วยขันบอกกันหลังคน
เผ็ดบ่สาวจอย โอ้สาวจอยเราอยากหู
อ่อนชนแต่ลูกชายแล้วกินเนี่ยนะคักแซ่บ
โอ้ยไปรักบ้านนังเมืองเถอะเด้
เป็นเครื่องว่ะ
นะมันผีกาฮักเต้นไปว่าท่านหมู่
ผีก็หักดิ
<laughs> เสร็จแล้วเชื่อตัวเองบ่ชักมันไม่ใช่เชื่อเมียฉันแล้ว ชักแน่เชื่อตัวเองนั่น
บางคนเพิ่นก็เฝ้าแฮงเนาะใส่เสือลูกเสือเมียไปอย่าบ่ทันหมู่
อ่านโอ้ยเข้าไปทางนี้เพิ่นเพิ่นไปทางนั้น
อย่าบ่ทันหมู่
แล้วเจ้าขึ้นมาจอดหลังนี้
เพลงมันว่า
อืมเฮ็ดแล้วหีดๆเข้าบาดนี่
อย่าผุดจุดเฮือนเถ่าจะยู่พุ่นในบัดนี้นะ
เออ
คุณเนาะ
หมุกนั่นนะ
แล้ว แล้วเกี่ยวลงวัด
ไปแม่สาวจ้อยไปฟ้อนน้ำเพิ่นนะล่างบ้านล่างเมืองนะ
ไปรถจะนอกพุ่นนะ
สาวจ้อยแต่ก็คือฟ้อนเก่งแท้
เออยืนเฮือนจะนอกจะนอก
ปีนี้ข่อยเมื่อยปีหน้าปีในก่อนสิไปน้ำเพิ่น
น่าจะวางฟ้อนนี้ห่วยยัน เตรียมเอาไว้แล้วน้ำเพิ่นล้างวาดล้างเมืองให้นี่
<laughs> ฝนก็สิดีขนาดเหรอ
เออล้างบ้านเฮือนกับมือผุนมาเลย
อ่าน
แม่นเด้มืดมาแล้วเด้บัด
ทางหลานก็ยันน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองก็ไป มันฟ้อน
ห้านไปห้านจีนนี่ผูกเขาอยู่นอกมานี่เดี๋ยวไว้
เออผมก็บุญบ่
มันยังห่านจีนป่ะยัง
ไปซื้อบัตรนี่แล้วเติมเงินเนี่ยมันเบิดเงิน
บ่ได้ในใบนะ
ขายดีที่สุดคือบัตรเนาะแต่ว่ากำไรมันหักหน่อย
ยังใบเดียวหงใบ จักผูก
จักเวียนจักไปใช้ไปแล้วกองตุ้มบอกดีไป
มันไปรี่แล้ว
ไปเบิ่งลูกผูก
ข้างในเลย
เป็นทางภูมิมาจากหลังบ้านเพิ่นบ่
พูดไปเบิ่งโลดพูด
หลังจากที่เพิ่นให
หลังบ้านบ่เพิ่น้
ปัดกวาดบ้านก็สิครึมๆจักหน่อยก็ฝนตก
โอ้ยจ่อยคือแม่ น้อย
บ้านนี่อยู่ซ้ำเลยอย่างนี้
ตามมัน
น้อยอย่าก็ท้องนะก็เอาเปาะอยู่เบิ่งสิเปิดเบิ่ง
หันมาหันมา
ตู้เย็น
ว่าแล้ว
อยู่ถ่าแล้ว
ป้าเบิ่งค่ะ
เออย่างเขาหน้าจ่อยมันงานไหน
มาไปหลังบ้านกินข้าวกับตำหุ่งท้องกินเบ่งอันนี้
อยู่ละอยู่ถ่าแล้วทำเด้ออยู่ถ่าแล้ว
นะ
อย่าแต่เราเป็นกระเพาะได้เบิ่งหั่น
อยู่ถ่าแล้ว
กินแต่มังหุ่งกินเพชรซ้ำ
เดี๋ยวก็ลองให้กินเข่าวอ่ะเนาะขอกินเข่าวอ่ะ
บ่
บัดหิวข้าวบัดคอเด้
อะไรชูพอมีเรากินยังก็กินไป
แต่ขนาด
น้ำกินละ
เอาได้พอมารุ่งได้พอมาสิ เอาน้ำก็
เมื่อไร
น้ำปั่นถุงนึง
ไอ้มึงกงตุ้มบ่นี่ฮะเออกงตุ้มบ่
ปั้นใช้ทงบ่
ไปเลยพูนไปจอดพูนได้ไปรถพูน
เออว่ะ
ไปรถพูนจอดพูน
ป้าไว้นั่นแม่ตู้น่ะก็ไปฟ้อน
เออเราบ่เอา
เป็นหยังสิบ่เอาป้าไว้ให้เรา
เอาวัน อุ้ยเธอละเอาแล้วเอาไปเช่าผู้ไหนนะวัน
คันเอาสิไปอยู่บ่
จากได้เอาสิไปกองตุ้มจกเมื่อรถป้าพูนใกล้อยู่เขาจอดเฮือจะนอนเลย
ไปไป
ฟ้อนแล้วใช่ย่อยแล้วบ่นักตนนักโตแล้วก็หุ่นแบบนี้มันน้อยอยู่ อ้วนคือข่อยยังวายยันนัก
เอาตัวใด ว้ายเอานี่เรา
เมื่อไรเพิ่นก็ได้
มัดผมนี่
แม่เลี้ยงเดียว หาเงินซื้อขนมอันหาสู่ไข่มดแดงน่ะว่ามื้อน่ะหาหน่อไม้
จะเปลี่ยนผมมันนี่ใส่มัดแท้
มื้อล้างบ้านล้างเมืองก็คือฝนสิตกแท้เนาะ ฝนเทลงมาเนี่ยกว่า
เอ้าอยู่ได้มัน
เดือนหกเลย
เลยมือได้ไรทางรู้
ก็แล้วก็มือแรงนี่เนาะนอนฟังเสียงฝนเด้ดีกว่า
นอนฟังเสียงฝนนี่ว่าเพิ่นสิไปการอึ่งเด้มันนอนฟังเสียงฝน
เอาไปบ่ เอาไป ชื่อนั่งถ้ามาฝนตก
อ้าวเว้ายากกินนี่ว่าฝนหยาดอะบล็อกปอกแป๊กปอกปอกแป๊กลงมาเลยฮะคือสิบ่แห้งดอก
บ้านเดี๋ยว ใช่มาใส่ตัวต้นที่ขา
ฝนตกเลยชัว ฝนตกแล้วหันเย็นบ่ หลานเราไปน้ำกองตุ้มกองหางเนาะนั่น แม่ครู ก็ชาเล้งไปแล้ว เลี้ยงลูกใหญ่แล้วบัดยังเลี้ยงหลานบัดนี้ <laughs> หมู่ว่า เฒ่าผู้ใดเนาะเลี้ยง หลานแต่ละคน โอเคเพื่อนพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสว่างก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันเด้อขอบคุณขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนเด้อพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี